เออ ผู้ใดกับผู้นั้นผู้ย่านคนลักเอ้าลักเขาก็สิลักไปกินตัวเนาะเออ
อืม
ก็ได้ว่าเออก็บ่มีได้ล่ะ เออมีแต่บอกพี่น้องน่ะนะ มีแต่เขาว่าพ่อ โอ้ยพยาบาลมัน อยากได้ปลาไปป่นอยากได้ปลาไปแกงอยากได้ปลาไปต้ม ตึกให้ที่จะได้ปลดลงอีกเด้
อืม ครับ
เขาว่าพอแล้วพอแล้วเขาว่า เอาไปกินเท่าหน้า
อ๋อ โอเคครับผม
แต่ว่า ก็บ่ค่อยมาหลายปานใดแต่ว่ามันก็
ครับ
มันหนามันอากาศอันนี้
สวัสดีครับผมมื้อนี้บ่าวเปื้อนฝุ่นสิพามาเบิ่งโคกหนองนานะครับ ที่ คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวนะครับ ตรงนี้นะครับผมที่ เฮ็ดเริ่มต้นเลยนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ฤทธิ์บ่าวเปลี่ยนฝุ่นนะครับสิพามาชม โคกหนองนาเรือ เลี้ยงปลาหรือเฮ็ดเกษตรแบบพอเพียงตามศาสตร์พระราชานะครับผมนี่ครับ ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับผมวันนี้ขออนุญาตมาเยี่ยมชมสวนพลอยนะครับ
ครับผมครับผมครับผม
<laughs> ครับผม
เฮ็ดไปสลาเฮ็ดไปให้ลูกให้เต้าให้พี่น้องกิน
โอ้ครับผม
เฮ็ดบ่ได้ซื้อให้ขาย
บ่ได้ขายหรอครับพ่อเนี่ย
บ่ได้ขายแม้แต่สลึงหนึ่งก็บ่เอา
โอ้ โอ
พี่น้องอยากกินก็มากินมาเที่ยวมาเล่น
้ โอ้
เพราะว่า ม่วน ปลานี่ก็เลี้ยงไว้บ่ก็บ่หลายดอก เลี้ยงไว้ประมาณ 200,000 300,000 โตนี่ล่ะ
200,000 300,000โตบ่ครับพ่อ
ครับผม
โอ้นี่เด้อครับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องคุณ
มันบ่ทันมานี่มัน
คุณ
เคยกินมันเคยกินห้ำย่ำ
ยามแดดแล้วนอนบ่พ่อ
มันเคยกินห้ำย่ำเดี๋ยวนอน
<laughs> อันนี้มันแดดเนาะพ่อเนาะคุณบู
นี่มันแดด ขึ้นมาก็มานั่นเอง
อืม พ่อครับบัดนี้พันธุ์ปลาพ่อได้ซื้อบ่ครับหรือพ่ออันนั้น
บ่เพาะเอง
พ่อเองบ่ครับ
เออธรรมชาติ เอาธรรมชาติเพราะว่าเอาน้ำดัดแปลงน้ำให้เป็นธรรมชาติ
อ๋อ โอ
เพราะว่าเราก็สิปล่อยน้ำปั๊บ
้ครับ
ว่าแต่น้ำลดลงปั๊บเออ
อืม
บาดนี้เราก็ไปปล่อยน้ำใหม่ลงมา
ครับผม
มันสิออกลูกเองมัน
อ
ออืกลูกบ่ได้นี่
ม
แต่ว่ามวลปลาธรรมชาติมันก็เข้ามานำหลาย ก็สิมีปัญหาแหน่จักหน่อย เพราะว่าอาจจะว่าบอกได้หน่อย คันผู้ใดมาซีดได้ มาใส่เบ็ดได้ คันตัวละ 2 โลขึ้น ให้ 100
ครับผม
คันตัวละโลนี่ก็ให้ 50 บาท
อ๋อ ครับ
ให้พี่น้องเอาไปกินเลย
ครับผม
จ้างเอาออก เพราะว่า
โอ้
บ่ อันมันหลายแฮง
ครับผม
เพราะว่าหนึ่งก็ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าเป็นหยังคือบ่สูบออก สูบออก ครับ บัดนี้ปลามวลนี่ก็จักสิไปอยู่ไส เพราะว่าสูบออกเขาก็บ่อันอยู่แล้ว กันก็เลยว่าให้พี่น้องค่อยๆ ทยอยออกเอา
คล้ายๆ ว่าให้พี่ให้น้องนะครับพ่อเนาะ
ให้พี่น้องกิน แต่ว่าหันบ่ให้ตึก
โอ้
ใส่จั่นก็ได้ หรือว่าให้ใส่เบ็ดก็ได้นะ เพราะว่ามันอากาศมันบ่อันนี้ อากาศเย็นๆ เพิ่นสิมาหลายกว่านี้
โอ้ พ่อผมมาแบบเป็นแถวเป็นแถวเลยครับพ่อ
แล้วสิมา
โอ้
เพิ่นสิมาเรื่องหัวกุดเด้ เพิ่นสิแล่นแล่นแล่นมาอันนั้น
โอ้ หุ่นน่ะ
คน
โอ้
คนเพิ่นสิแล่นมา ตัวหนึ่งมันบ่ คันตัวใหญ่เนาะ ว่าใหญ่สุดนี่ คันบ่ถึง 4 โลนี่ ให้เอาไปเบิดเลย ปลาค่อ
ปลาค่อบ่ครับพ่อ
ปลาค่อ แต่ว่ามันหลาย แต่ว่าคันอยากเฮ็ดบาปเนาะ คันอยากเฮ็ดบาป เฮาเอาไฟมาแวดเยียงไว้นี่
ครับ
มันสิฟูขึ้นมาเลยยามมื้อแลง ฟูขึ้นมาบาดนี้ คันผู้มักเฮ็ดบาป เอาสมวกสักเอานะ แต่ว่าพ่อบ่เฮ็ด แต่ว่าคันผู้ใดอยากเฮ็ดอยากกินก็มา เอาสมวกด้ามยาวๆ ลงมา มันสิมาเองมัน มันสิมาส่องไฟนะ มา
ครับ
ไปมาอันให้ มาส่องไฟ มันก็บ่ค่อยนี่ดอก แต่ว่ามันผุ่นมันมาอยู่ม่วน
นี่นะครับผม จากเลี้ยงเริ่มแรกหลายบ่ครับพ่อ
เริ่มแรกเลยก็ปลาเหลือจากตึกกินทั้งคุณล่ะ ตึกกินอยู่สาหน่วยลุ่ม สาหน่วยลุ่มก็ตึกกินมันว่า เออ มันกายแล้วว่าพอแล้ว ก็เลยเอาขึ้นมาถิ่ม เอาขึ้นมาถิ่มไว้ แต่ละสองสามแม่นั่นล่ะ มันก็แพร่เองมัน
แพร่เป็นแนวอยู่เลยเนาะครับพ่อเนาะ
แพร่เป็นแนวนี่ล่ะ
โอ้
เพราะว่าตอนนี้แม่หนึ่งแม่หนึ่งนี่ เขาคิดเอาถิ่มๆ
ครับ
เอาแม่ละ 2,000 ลูกมัน
ครับ
คันยามนี่มันก็สิ คันยามน้ำนี่มันก็สิมาอยู่นี่ อยู่เสาต้นนี่ มันสิมาออกลูกเด้ มันสิมาคาบลูก
ครับ
ลูกสิมีอยู่ทุกเสา เทื่อก็มานี่ แต่ว่าคือปัญหาของมันนี่ก็บ่ได้เป็นหยังดอก เพราะว่าปลาน้อยกินปลาใหญ่
ครับ
บ่ได้กินหยังมากมาย คือว่า เออ คันมันตัวใดตัวขี้ดื้อ มันก็กินกัน เออ ตัวใดมันเก่งมันก็บ่ให้หมู่กินหั้นนะ
ครับผม
ก็เลี้ยงไว้ เพราะว่าเพื่อหยัง เพื่อพี่เพื่อน้อง
ครับ
พี่น้องมาจากทางไกล หรือว่าพี่น้องอยากมากินข้าวป่า อยากมาพักผ่อน อยากมาระบาย คืออยากมาสนทนาเรื่องปัญหาธรรมะหยังกะ เฮาก็สิคุยจากัน แล้วก็กินข้าวเที่ยง มีหยังเฮาก็หาสู่กันกิน
ครับ กับข้าวนี่อยู่
กับข้าวอยู่นี่
อยู่ใต้นี้เลยนะครับเนาะ
บ่ต้องไปตลาด บ่ต้องไปตลาด
โอ้อันนี้เขาว่าเป็นโคกหนองนาอยู่บ่พ่อครับหรือเป็นธรรมดา
ก็คิดว่าแปรสภาพเป็นสวนผสมผสาน
เป็นเกษตรผสมผสานเนาะครับพ่อเนาะ
เกษตรผสมผสาน แต่ว่าพ่อ้นี่คือหนึ่งพ่อผัดบ่มักกบเห็นกบก็ย้านแต่ว่าพ่อบ่เลี้ยงกบ
โอ
แต่ว่า ผัก ผักก็ตามเฮาก็เหน็บไว้
ครับ
คือผักบัวหรือว่าผักบัวผักหอมเปรย์หอมสะแงะเฮาบ่ต้องไปซื้อเขานั่นนะเฮาก็ต้อง
โอ้ครับ
เฮาก็ไป
ครับพวกผักพวกหยังเฮามีเบิดเลยเนาะพ่อเนาะครับ
เอาพอเพียง มีเบิดทุกอย่าง
แสดงว่าส่วนน้อยนะครับพ่อเนาะที่เฮาสิได้ไปตลาดเนาะพ่อเนาะ
คิดว่าจากกกไม้ก็มาเปรียบเทียบเบิ่ง จึงไปเห็นบัดนี้ วัดป่าไทรงามแต่กี้พอเป็นเด็กน้อยยังบ่เป็นหม้องเดินเรียนบ่าวแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นยังเฮ็ดเป็นดงเป็นภูเขาได้บัดนี้จังซี่เฮ็ดเฮาบ่ได้หวังหยังใดหวังเพื่อเป็นฮ่มเป็นเงาซื่อๆคือว่าสวนป่าบัดสวนป่าบัดบ่แม่น
โอ้
ส่วนน้อยมันสิเป็นกกไม้กกดูกกโยงแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
บัดสวนป่าของพ่อนี่ เอากกกล้วย เอากกบักพร้าวเอากกหมากแล้วเป็นสวนป่า
อืม
เพราะว่า มันได้กินนำก็มัน
โอ้
คือไม้ดูจังซี่มันสิบ่ได้กิน
ครับอันนี้เนาะครับเนาะอ้อมเลยนะครับ โอ้
อันนี้คือบักส้มโอนะคือบักส้มโอคือบัก ลำไย ม่อนบักกูดบักนาว ข้าวส้มโอมันบ่มีแต่ชโยโฮเฮวนี่ล่ะเพราะว่ามันปลูกมันบ่มีเบี้ยมัน ม่อนน่ะคันมีส่ำหนึ่งคันเขาขอได้เฮาก็ขอคันเขาซื้อเฮาก็ซื้อเฮาก็ซื้อเทื่อละ20
อืมครับ
30บาทเพราะว่า
อืม
เฮาย่างไปเทื่อละก้าว
ครับ
เพราะว่าเฮาฮักสิ่งที่ว่าเฮาเฮ็ดเกษตรพ่อแม่เฮาเฮ็ดมาแต่กี้ก็เฮ็ดนาบ่แม่นน้อยๆ ก็ขาดทุนแต่ว่าคันซ้ำสิเอาเงินมื้อละ500เนาะคันเป็นคิดว่าเป็นพาณิชย์
อืม ครับ ครับ
เป็นการค้าการขาย
อ๋อ
ก็คิดว่ากล้วยมื้อละ4เครือก็พอแล้วเมื่อเอาปลาแหน่บักหอยแหน่
โอ้ ครับ
บักหอยเชอรี่จักร้อยซะบักหอยอัน บักหอยจูบซะจักร้อยแล้วก็กุ้งฝอยเฮานี่กุ้งฝอยเฮาก็เอาจัก50บาทแต่ว่าเฮาสิเอาแม่น400-500ก็ได้
อืม ครับ โอ
แต่ว่าคัน
้
เฮาใจมักอยู่นี่เฮาบ่ต้องไปดิ้นรน
ครับผม
เฮาบ่ต้องไปดิ้นรนเพราะว่า คิดว่าเฮาก็เฮ็ดว่าพอเพียงส่ำนี่ล่ะ
พอเพียงเนาะครับพ่อ
สู่พี่สู่น้องเฮาเอาทรัพย์ภายใน
โอ้โฮ ครับผม
บ่ได้เอาทรัพย์ภายนอก
โอ้
ทรัพย์ภายนอกน่ะมันเป็นจังได๋ก็เอาไปนำบ่ได้คือเก่าเพราะว่าเด้
ครับ อืม
ทรัพย์ภายนอกนี่คือว่า ยามเฮาอันนี้แล้วเอาไปนำบ่ได้ดอกนี่ก็คือกันนี่คือว่าปลูกป่าผลไม้ไว้ให้ลูกให้หลาน
ครับ
ว่าเขาจังสิบ่ว่าแต่กี้พ่อเป็นเด็กน้อยแต่กี้อยู่บ้านปกอ
อืม
ไปเก็บบักม่วงน้อยมายัดโบกเนาะ
ครับ <laughs> ครับพ่อ
มึงจะมาจดมึงจะมาเก็บสวนกูได้พ่อใหญ่มึงขี้คร้านมึงบ่ได้ปลูกไว้ให้หลานกินเขาว่า
โอ้
บัดนี้คือบักพร้าวหยังคือกันแต่กี้ยามกินของหวานแต่กี้ไปหาขอบักพร้าวเขาแม่นบ่
ครับ
ขอบักพร้าวไปซื้อน้ำตาลมาเฮ็ดต้มข้าวโลงมาเฮ็ดของหวานกิน บัดนี้เอ๊ะเฮามันปลูกได้อยู่แต่ว่าพ่อเพิ่นเคยปลูกแต่กี้แฮ่งน้ำบ่ได้จังซี่ซ้ำ
อื ม
ยามอาบน้ำเฮาก็ไปอาบใส่กกบักพร้าวแม่นบ่ล่ะ
ครับ
7 ปี 8 ปีเดี๋ยวนี้มันก็หนึ่ง เฮาก็เบิ่งอันใน ในวิถีเกษตร เฮาไปเบิ่งหม่องหั้นหม่องนี้
ครับ
ก็ไปถามให้ความรู้ เพิ่นให้ความรู้เฮา ลางเทื่อเพิ่นก็บ่ แล้วก็แพงแม่นบ่ล่ะ
ครับ ก็ แต่ว่าเพิ่นก็ให้บ่เต็มเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นให้บ่เต็ม
ครับ
แต่ว่าบัดนี้เฮาก็มา เฮามาดัดแปลงขึ้นเอา
เอาประยุกต์เอาเนาะพ่อ
เฮ็ดจั่งใดมันจั่งค่อยสิงามไว ก็เลยว่า เออ ม่วนขี้ ม่วนขี้ ม่วนหยังมันมีหลายอย่างอยู่ตั๊ว ว่าซั่นดอก มันใส่บ่งามมันก็ขี้คร้านแค่นั้นน่ะ ก็เลยขี้งัว ขี้ควาย ขี้หมูแม่นบ่
ครับผม
มาปรุงดิน
ครับ ขี้ซ่าน ขี้คร้านนี่ไปไสก็บ่มีไผมักเด้ครับ
บ่มีไผมัก ก็เลยมาปลูกไว้ แต่ว่าก็คงก็ตามแฮงผู้เดียวเฮ็ดเนาะ
โอ้
เฮ็ดแต่ยามกลางคืน เพราะว่า
โอ้ ครับ
ไปบำเพ็ญสาธารณประโยชน์กับพี่กับน้อง
โอ้
ก็ไปซอยพี่ซอยน้อง
ครับ
ไปวัดไปวา แต่ว่าก็มีโอกาส เฮาก็ฟ้าวมาหาเพิ่น เพราะว่าใจเฮาอยู่กับเพิ่น
ครับ
ใจเฮามันมักอยู่จั่งซี้ ครับ เพราะว่าบ่แม่นว่าเอาแต่น้ำใส่ เอาแต่ฝุ่นใส่ บ่หัวซา
ครับ
มันก็ โอ้ย มันก็บ่งามแล้ว คันบ่ใจใส่มัน
แม่นครับ
นี่ก็หดน้ำไปแหน่ เห็นหญ้าเนี่ย เฮาก็พอดึงออก เฮาก็ดึงออกให้มัน ลางเทื่อมันไปหัดไปหิ้งแม่นบ่ล่ะ
ครับผม เอ้า
แต่ว่า
พ่อเฮ็ดผู้เดียวเลยบ่ครับนี่ครับ
ผู้เดียว
ผู้เดียวเลย
ผู้เดียว
โอ้ ครับ
เฮ็ดผู้เดียว แต่ว่าเขาว่าเอาพยาบาลอัน คือสิฟ้าวเมือไวแท้ ห้วย ผมสิไปหดสวนอยู่ ว่าซั่น เอาหดสวนอย่างนี้ยามกลางคืน เพราะว่างานพ่อนี่ พ่อเฮ็ดแต่ยามกลางคืนอยู่นี่
โอ้ ครับ
ลางเทื่อกันประมาณทุ่ม 2 ทุ่มออกมาแล้วก็มาแย่งหม้อแบต แต่กี้หาบหดได้มื้อละ 300 กว่าหาบนี่นะ ปวดขาก็ซ่างมัน ปวดก็เซา เพราะว่าหนึ่งเฮาก็ได้ออกกำลังกายนำ หนึ่งความสุขของเฮา
ครับ
เพราะว่าเฮาเห็นมันขึ้นซุมื้อ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมันแปลกตา
ครับ
เฮาก็มีความสุข บาดความสุขแฮงที่สุด คือพี่น้องเพิ่นมาเบิ่ง เพิ่นย้องนะ เฮ็ดจั่งใดคืองามแท้พยาบาลเนี่ย โอ้ย ดีใจแท้เด้อ
เนาะครับ
เฮาเอาฝากเขาบัด เมื่อมันเป็นกล้วยเป็นหยังตัวใดมันพอบ่มพอหยังกะฝากพี่ต้อนน้องไป เพราะว่าเอาพี่น้องไว้ก่อน เอาคนในชุมชน เอาพี่น้องในสังคมเฮาไว้ก่อน ม่วนนั้นเอาทีหลังเถอะ ม่วนอัน ม่วนเงินม่วนทองน่ะ
ครับ แสดงว่าแบ่งปันแบบ
แบ่งปัน
แบ่งปันผู้ใดแบบอยากต้มปลาก็มาเอากับอีพ่อบ่ครับ
ผู้ใดอยากได้พันธุ์ปลาก็มา
โอ้ ครับ
ปลาก็มาสอนเอา
ครับผม โอ้
มาสอนเอา คันเพิ่นว่าบ่ได้หลาย ได้จัก ได้หาบสองหาบ ว่าได้เติมอีกเด้ มันบ่คู่กัน ก็มาสอนเอาตัวใหญ่นี่อีก เอาไปเป็นแม่พันธุ์
ครับ โอ้ เป็นได้อิ่มอกอิ่มใจเนาะพ่อเนาะ ผู้ให้เนาะครับเนาะ
มันก็ เฮาก็มีความสุขที่ว่าหมู่มาหา
ครับผม
แต่หมู่มา ผู้มาเล่นนำ ผู้มาเบิ่ง ผู้มาย่องเฮาเนี่ย โอ้ย โอ้ บ่แม่นส่ำหนึ่งตัวนี่ บ่แม่นคนขี้คร้านตัว ส่ำนี่เฮาก็บ่ดีใจเด้
โอ้ สุดยอดเด้ครับพ่อ เฮ็ดผู้เดียวนะครับผมโอ้
เฮ็ดผู้เดียว จะพยายามเลาะเบิ่ง คันแม่นนั่นก็ไปเลาะเบิ่ง ตัวนั้นว่ามัน แต่ว่าปลาค่อใหญ่นั่น คันผู้ใดมาใส่เบ็ดได้นี่ คันตัวละโลกว่านี่สิให้ 50 บาท
ครับผม
คัน 2-3 โลให้ตัวละ 100 เลย มาเอา
โอ้ ครับ
บ่ได้ว่า เพราะว่าอยากเอาหนีจากเพิ่นนี้
พ่อครับ ผมรบกวนพาเบิ่งสวนได้บ่ครับ ย่างชมสวนได้บ่ครับ
เนาะ ว่าบ่ได้ นี่แหละบักพร้าว บักพร้าวปีกว่า
ครับ ปีกว่า คือว่าสิพ่อว่าปีหน้าบ่พ่อครับ พ่อสิว่าสิเฮ็ดให้มีหน่วย
ให้เป็น ปีหน้าให้เป็นหน่วยเบิดซุต้น
นี่นะครับผม
บ่หลาย 153 ต้น
153 ต้นบ่ครับพ่อ
153
โอ้
153 ต้น
โอ้ อุดมสมบูรณ์เนาะพ่อ แถวนี้เนาะ
จะย้อนเอาใจใส่ แต่ว่าคันนี้พวกมันนี่ ต้นนี้ขอมา ต้นนี้ขอมาจากวัด
ครับ
เทพอุดมเพิ่นไปขอมาจากสวนป่าพะยูง
อ๋อ อันนี้ต้นหมากบ่ครับพ่อเนี่ย
หมาก
โอ้
นี่ละหมากปีกว่า
เขาว่าหมากสิเป็นราคาอยู่เด้พ่อ
แต่กี้เขาก็ว่าไผสิเคี่ยว บ่เคี่ยวก็เฮ็ดให้มันเป็นฮ่ม เพราะว่า คือว่า คือเฮาเฮ็ดป่านี่บ่แม่นว่าหวังว่าสิให้มันนั่นได้หน่วยได้ผล คันหวังแนวนั้นมีแต่หลุบอย่างเดียวเด้ คันเฮาเว้าแนวนั้นมีแต่หลุบ
ก็หมากมีประโยชน์หลายอย่างคือกันเด้เนาะพ่อเนาะ
เออ แต่ว่าไผสิเคี่ยว เจ้าคือปลูกหลายแท้
ครับ
มันเบี้ยละ 5 บาท 10 บาท เป็นหยัง อันเฮาไป พวกเขาไปซื้อเหล้ากินแฮงเบิดเป็น 500 600 แม่นบ่ล่ะ มาซื้อตัวนี้แค่ 100 200 แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออ เขาก็คิดว่าใครกว่าเฮาสิไปซื้อเหล้าซื้อยาสูบแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
แล้วก็ เออ ก็ซื้อมาปลูก เก็บไว้ แรงบันดาลใจนี่คือเมียว่า เฮ็ดแนวนี้มันก็ห่วย คันแนวนี้มันก็สิบ่ได้กินได้อยากหยังแล้วเพิ่นว่า คันปลูกแนวนี้
บ่ครับ
บักพร้าวนี่เพิ่นว่ามันสิได้ล้างหน้าเจ้าบ่ เพิ่นว่า ห่วย คันตายไวก็มันก็สิได้ คันตายไวมันก็บ่ได้ล้างแล้วเนาะ คันตายมื้ออื่นมื้อฮื้อแม่นบ่
มันบ่
อีก 2-3 ปีไปหน้านี่ มันก็สิได้ล้างหน้าเจ้าของอยู่ก็ได้ว่า
โอ้ ครับ
เพราะว่าเพิ่นว่าบักพร้าวนี่เพิ่นว่ามันเป็นพืชอันยาวไกล ผู้ลางคนมาปลูกกัน 7 ปี 8 ปีแม่นบ่ล่ะ บ่บ่
ครับ
เพราะว่ามันก็มีแนวซอยมันอยู่ มันมีแนวที่ให้มันเจริญเติบโตอยู่ เพราะว่ามันเฮาก็ ที่จริงแต่พ่อแต่แม่ก็บ่ได้ใส่ฝุ่น อัน บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อล่ะ นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยพอเม็ดเด้อนี่
นี่บ่ครับ
ขี้งัว คือตัวนี้พ่อจะเอาดินปรุงลงเบิด บัดนี้ก็นี่ดินขี้ควายม้วนนี่พ่อบ่เอาลงเด้ ก็เอาฝุ่น เอาขี้งัวมาโอบๆ นี่ เฮาก็เกลี่ยลงน้อยเดียว เฮาก็เอาเฟืองปก ขนาดเฟืองกองบักใหญ่เด้มันเบิดอะ มันไปใส่บ่เฟือง มันก็เป็นฝุ่น ของทุกอย่าง ก็เฮ็ดไว้ ของคนเฮ็ดผู้เดียวเนาะ ย่าง ยามมื้อแลงก็ย่างที่ละบัดนี้ ย่างเข้ามานี่
ครับ โอ้ สุดยอดเนาะพ่อ เฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียว
โอ้
บ่ได้ แต่ว่าลางเทื่อก็น้อยใจอยู่ น้อยใจอยู่ ลางเทื่อยามมันเมื่อยแฮงๆ เนาะ เขาก็ว่า โอ้ย กูสิเฮ็ดเพื่อไผวะ ปะว่า
ครับ
บาดนั้นคือมา โอ้ย กูก็เฮ็ดก็มีความสุขดีตั๊วล่ะ เฮาอยู่อันจังซี่ หมู่พวกมาย่างเล่นนำแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เออ ก็มาได้เบิ่ง พอได้มาคุยมาจากัน
ครับ
เออ จังว่าม่อนนี่ก็ ตัวนี้ก็เบี้ยหนึ่งนี่ ตัวนี้เบี้ยละ 10 บาท
ฝรั่งบ่ครับ
เออ ฝรั่งนี่ยังกิมจูกิมหยัง
โอ้ ฝรั่งกิมจู
เออ แล้วเขาก็มา
อ๋อ
เออ ตัวนี้ก็ว่ากันลำไย
โอ้ นี่บ่ครับ ต้นลำไยบ่ครับเนี่ย
ลำไย
โอ้
ตัวนั้นบักเงาะนั่นพอดีหลงตัด ตัวนี้บักไฟ
<laughs>
ตัวนี้บักไฟ
โอ้ คือมีคู่อย่างเลยเนาะครับเนาะพ่อ
คู่อย่าง
สารพัดนึกเลยเนาะพ่อ
คู่อย่าง มันตัวนี้ก็บักอันลำ อย่างละสองสามต้นไปนั่นละ ปลูกไว้ ครับ เป็นป่าเนาะ
โอ้ เป็นป่าพอได้กินเลยเด้อพ่อ
นี่ ตัวนี้ก็บักมัง บักหยังก็บัก
องุ่น เอ้ย มังคุด มังคุด แม่น แม่นครับ มังคุด โอ้ นี่เด็ดเป็นหน่วยแล้วพ่อ
เออ
โอ้
ตัวนี้เป็นแม่นอันพ่อใหญ่ อันไปเบิ่งโคกหนองนา พ่อใหญ่ศรีใสสมศักดิ์ บัญชัย ชัยอุดม
ครับ
เพิ่นได้ให้มาบักอัน บักลิ้นจี่ โอ้ มาจากนครพนม หมอทรงเฮ็ดนี่ หมอทรงเป็นผู้ปลูกขายเพิ่นว่านี่
ครับผม
เขามาตอนว่างๆ เพราะว่ามันม่วนบักม่วงม่วนนี่ก็ขอ ม่วนกล้วยมีแต่ขอเบิดนั่นแหละม่วน
นี่บ่ครับ
นี่ก็ นี่ลืม การเฮ็ดสิ่งพอก็สิมามัดไว้ การเฮ็ดกล้วยนี่สุกๆ คาเครือ นี่ตัวนี้ลืมมัดนี่ ลืมขึ้นมัด เฮาเอาบันไดมามัดไว้
โอ้
มัดนี่มัดเอวไว้ เซิน
โอ้ ย่านล้มเนาะพ่อเนาะ
มันล้ม
โอ้
เพื่อหยัง เพราะว่าคันมันสุกคาเครือก็จะค่อยจะมาเบิ่ง
ครับ
คือนี่มันเครือ ตัวนี้เครือที่สี่มันที่เป็น
ใช่ครับพ่อ
นี่เครือที่สี่มัน เครือที่สี่มัน มันก็บ่สมบูรณ์ปานใดล่ะ เพราะว่ามัน 10 กว่าหวีเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันลูกมันซั่นซะ
อ๋อ
แต่ว่าตอนที่แรกๆ กัน คันบ่แม่นลูกมัน มันก็สิ ห่วย มันก็ คันบ่แม่นลูกมัน มันก็กล้วยหน่วยมันก็เต็มแล้ว
ครับ
นี่คือเหมือนมีแต่ตัดกินเบิดนั่น ตัดเอาเครือไปให้พี่น้อง ฝากพี่ฝากน้อง บัดลืมเบิ่งสาเหตุที่ว่ามันเป็นหยังคือเครือคือหลาย
ครับ
ผู้นั้นก็ว่าผู้ใหญ่บ้านขอนี่เด้อ เพราะว่าอันหน่อกล้วยเพิ่นเห็นมันงามทีแรกเนาะ
ครับ
มาเอาว่าซั่น บ่มาเอาจักเทื่อบาดนี้ มันแตกลูกออกมาที่บาด <laughs> ว่าบาดนี้ คนหาไม้ค้ำบ่บาดนี้ว่า แต่ว่าคือตะกี้นี่ ตัวนี้กล้วยบัวสีบ่ คือกล้วยพระเทศตัวนี้ มันค่อยเครือสี่เครือห้าแล้ว เฮ็ดไว้ แต่ว่าการสิเฮ็ดให้บักม่วง คันสิเฮ็ดให้บักม่วงเป็นตลอดปี มันก็บ่ยากเด้ การสิเฮ็ดให้บักม่วงเป็นตลอดปี เฮาตัดตัวนี้
ตัดตัวใดครับพ่อ
ตัดตัวนี้ถิ่มเลย ตัดตัวนี้
ตัดยอดมันบ่ครับ
ตัดยอดตัวนี้ ถ้ามันยังตัวแก่นี่มันแตกมา มัน นี่ ถ้ามันแตกมา มันสิเป็นตุ่มตาอยู่นี่
โอ้
มันเฮาหดน้ำ แต่ว่ามันก็หนึ่ง เฮาอยากใส่ มันก็ต้องใส่ปุ๋ยหมักแม่นบ่ ปุ๋ยสูตรเสมอ
ครับผม
ปุ๋ยสูตรเสมอนี่คือปุ๋ยสูตร 15
ครับ โอ้
เฮ็ดไว้นี่ก็ปลูกไว้คือจั่งแจ้งที่เราคิดได้หน่อยเด่นได้หน่อย แต่ว่าบัดยามบัดนี้มันก็มีอีกอยู่เด้ มี
ถ้า
คันลางเทื่อตัด คันได้เวลามัน เวลามันคือ 7 เดือน
กล้วยนี่บ่ครับพ่อ
7 เดือนมันสิเป็นหน่วย 7 เดือน มันสิสั้นๆ กะฟางให้หมด เดี๋ยวจะคันย่างไปเบิ่งมันเป็นเครือ
ครับ
ขนาดเขาตัดถิ่มบัดนี้ ลูกมันตัดแล้วเพิ่นก็ยังโผล่ขึ้นมาอยู่เด้ โผล่ขึ้นมากัน
โอ้ ไอเดียใหม่เด้อครับพ่อนี่ เอาไม้ค้ำนี่ครับ
ไอ้ค้ำจังซี่ บัดนี้มันสิสุกคาเครือ
ครับ
มันยามขึ้นจากไหนเขาจะค่อยปาดออก
อ๋อ ถ้าเป็น
ตัวนี้พอเอาออกแล้วสองอัน
อ๋อ ถ้าเป็นสมัยก่อนคือ เขาเอิ้นหยัง เกวียนบ่พ่อ
เออ
เกวียนบ่มีไม้ค้ำก็ล้มแม่นเนาะ
แม่น คือตัวนี้คือกันนี่ เออ เครือเมื่อนี่ก็เกือบ 10 หวี มันออกมาเรื่อยๆ
ครับ
คือน้ำตัวนี้ คือระบาย เพราะว่าตัวนี้ คันพันธุ์ปลาก็มาเอาตัวนี้ก็ได้นี่ เอาสะดุ้งมาตักเอา อ่ะ ผู้ใดอยากได้ ส่ำ 400-500 ตัวนี่ก็ส่ำตัว ส่ำ 2 นิ้วมือ ส่ำนิ้วโป้ง
อ๋อ ครับ อันนี้บ่อปลาค่อบ่พ่อ
บ่แล้ว ก็คือบ่อหลักนี่ คือเอาน้ำจากตัวนี้ คันแม่น คันจะได้พันธุ์ปลา เอาตัวใหญ่มาปล่อยไว้นี่ แต่ว่าอยู่นี่มันก็บ่หาก็เอามาปล่อยที่นี่มันก็หลายอยู่ มันเป็นหมู่
โอ้ เบิ่งเลยครับผม
เป็นหมู่นี่ คันเอาห้ำลง มันสิออกนี่ เพราะว่าเฮาเปล่งน้ำใส่นี้แม่นบ่ล่ะ
โอ้ เป็นหม่องนี้เป็นจุดเริ่มเนาะครับ โอ้ ครับ
ตัวนี้ครับ คือเปรียบเทียบลูกมันที่ละม่วนนี่แม่นบ่ล่ะ นี่สาเหตุบาดนี้ คือสาเหตุพอเอาบ่ทันเป็นงามงาม
นี่บ่ครับพ่อ
สาเหตุกกบักพร้าวบาด
โอ้
โรคกกบักพร้าวนี่คือมีปัญหาช่วง 5-6 เดือน 5-6 เดือนมีปัญหานี่คือเพิ่นสิมีด้วง
ด้วง
มีด้วงลง
โอ้ ครับ
บาดนี้คันสิเอาทรายใส่ มันก็บ่อันคือเก่า บาดนี้มีทางเดียวนี่คือเฮาปลูกระยะ 5 เดือนถึง 6 เดือน อันทิโอดาน ทิโอดานผงเฮานั่นนะ
ครับ ครับ
ถุงละ 70 บาท 80 บาท เฮาหยิบใส่ส่ำเฮาหยิบใส่อัน ยุบๆ หน่อยๆ
ครับ
ยุบใส่ยอดเพิ่น แล้วก็ให้เพิ่นถืกยอด ลามมานี่ บ่ต้องไปใส่หลายนะ อยู่นี่บักพร้าว 500 โอ้ บักพร้าวนั่น 153 ต้น ถุงหนึ่งเนี่ยใส่สองเทื่อ
ถุงหนึ่งบ่ครับพ่อ
ถุงหนึ่ง เดี๋ยวนี้มันก็บ่มีปัญหาแล้ว มันคือจังลูกเพิ่นจังซี่ติล่ะ เห็นบ่ แก๊กๆๆ ออกมา เฮาหมู่ว่าสิมาเอาเนาะ บัดนี้แต่ว่าบัดนี้คันมันมี คันมีแมลง อัน คันมีอีกแมงอีกแมงหนึ่งคันมาอยู่นี่ ด้วงสิบ่มีบัด
โอ้
มันสิเป็นคือใยแมงมุมนี่ดอก
ครับผม
มันก็สิบ่มี โอ้ บ่มีอันนี้
บรรยากาศร่มรื่นดีแฮงพ่อ
เป็นที่แรกมันก็สิ นี่พ่อ ที่กี้พ่อปลูกผักที่อยู่นี่ ปลูกผัก ปลูกผักสวนครัวอยู่นี่ เพราะว่าเป็นหยังคือบ่เลี้ยงกบ เป็นหยังคือ มันก็คือว่าเจ้าของบ่กินกบ เจ้าของเลี้ยงกบนะ
ครับ
เออ เพราะว่าบ่ฆ่าสัตว์ นี่คือตัวนี้มันถืกหลุมมันจังได๋บุญนี่
นี่บ่ครับ
เออ มันก็ต้นใหญ่ยังว่านี่ ปีกว่า ขึ้นโคนน่ะ มันคือตัวนี้เอาออกสามเครือเนาะ มันก็ยังมีอีกอยู่นี่
โอ้ ก็ยังแตกขึ้นเนาะพ่อ
เออ ออกสามเครือ บ้านนี้มันที่แบบลูกมันนี่เนาะ มาถ่ายหมู่ว่าเอา โอ้ เดี๋ยวนี้มีอยู่สี่ มีอยู่ห้าเครือนี่
นี่ครับ โอ้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขนาดตัดถิ่มแล้วนี่ ใจจริงมันต้องแต่ง กันเฮาเฮ็ดเป็น เฮาเฮ็ดเอาเนาะ เฮาต้องแต่งเอาลูกใหญ่ นี่เฮาบ่ได้คิดจังซั่นนะ
โอ้ พออยู่พอกินเนาะพ่อเนาะ
ให้พี่น้องได้อยู่ได้กิน นี่ครับพี่น้องมาพอได้ฝากได้ต้อน
พ่อครับ วันนี้สุดท้ายนี่ผมก็อยากให้พ่อมีคำแนะนำบ่ครับ สำหรับคนที่อยากเฮ็ดเกษตร เลี้ยงปลา ปลูกผักอยู่บ้านเฮานะครับ
เนาะ
ครับ
บ่แม่นว่านี่ดอก
ครับ
ขั้นแรกนี่คือใจ
ใจเนาะพ่อเนาะ
เอาใจ
ครับ
เฮาเฮ็ดใจหนึ่ง บาดนี้ใจกับความเพียร เอาความเพียรใส่ เอาใจใส่
ครับผม
เพราะว่าหนึ่ง คันมีแต่ใจบ่มีความเพียร โอ้ย เศร้าแล้วเว้ย เพราะว่านะ
ท้อเนาะพ่อ
ท้อ แต่ว่าเฮาต้องมีความเพียร
ครับผม
เฮามีความเพียรใส่มัน ก็เอาใจใส่มัน
ครับ
เออ เป็นหยังคือว่าคันแม่นอันนี้ก็ เป็นหยังคือบ่ใส่สายน้ำหยด
ครับ
ใส่มันก็ใส่ได้อยู่เด้
ครับ
แต่ว่าเฮาสิบ่ได้เบิ่งเขาซุมื้อ
อ๋อ
สองสามมื้อเฮาต้องเบิ่งเขา มันเทื่อมันมีหญ้ามีโยเนาะ เฮาได้ดึงออกไปหมดล่ะ
แม่นครับ
บัดนี้คือว่าคันเฮามีความเพียรเอาใจใส่มัน มันก็สิ
ครับ
มันสิงามเองมันดอก
โอ้
บ่ว่าเห็นหมู่เขาปลูกก็สิปลูก
ครับ
คือคนอำเภอเดชเฮานี่เนาะ คันว่าขายกาแฟก็ขายกาแฟแม่นอยู่ซุแยก
<laughs>
ขายตำบักหุ่ง ขายกันอยู่ซุหุ่ง บัดก็ว่าเซาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออ คันว่าซุกบักโม่ขายซุกจนสิตำกัน
ครับ
เพื่ออะไรก็ซุก เฮ็ดหยังเฮ็ดนำกันบ่แม่น
ครับ
มันก็เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ เออ ตัวใดเฮาปลูก เฮาอย่าไปหวังมัน
ครับผม
เฮาอย่าไปหวัง คันหวังนั่น คันเฮามีความหวังไว้ มันสิหลุบเด้
ครับ
หลุบตั้งแต่คิดอยู่พี้ล่ะ
อ๋อ
บัดนี้คันเฮาเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดด้วยใจ เฮ็ดแบบว่ามีความสุข เฮาเฮ็ดเพื่อไว้หยัง เพื่อ <coughs> ภายภาคหน้า ไว้ให้ลูกให้หลาน
ครับ
บ่ต้องไปหวังว่ามันสิไปขายไปหยัง คันว่าหวังไปขายนั่นหลุบเลยเด้
ครับ
คือเลี้ยงปูเลี้ยงปลาคือกัน เฮาบ่ต้องไปเลี้ยงปูเลี้ยงปลา เฮาก็บ่ต้องว่า เออ กูต้องขายได้เท่านั้นเท่านี้ กูให้หัวอาหารมันเท่านี้ เออ ปลาเท่านี้โต เออ กูต้องได้ตัวละบาท 2 บาท
ครับ
ลางเทื่อบัด ลางเทื่อมันเป็นตายไปหยังไป หลุบ หลุบก็เซาเฮ็ดนะ ตัวนี้คือสาเหตุคนเฮานี่อยากเป็นคือ เฮ็ดหยังอยากเฮ็ดนำกัน
ครับผม อันนี้คือข้อคิดดีๆนะครับผม จากพ่อผู้ใหญ่เนาะพ่อเนาะครับ
ครับผม
โอ้
คือจังซี่ก็มันก็ออกมาไว้ให้ลูกให้เต้าให้กิน หน่วยลีบหน่วยหยังก็ซ่างมัน เพราะว่าเฮาบ่ได้
กล้วยเตียนซ้อนเนาะครับพ่อเนาะ
เออ ก็เฮ็ด
โอ้
นี่เครือที่สาม เอาไปละสองเครือ ก็ยังอยู่สี่เครือ เหง้ามัน เพราะว่าสาเหตุที่มันหลายก็ย้อนว่าหมู่สิมาขอนี่ล่ะ
ครับผม
หมู่ว่าสิมาขอว่า ขอเอาไปปลูก เพราะว่าก็สิไปแพงเฮ็ดหยัง เพราะว่าเฮาก็ขอมาคือกัน
<laughs>
เฮาก็ขอเขามา
โอ้ นี่แหละครับผม ความสุขเนาะพ่อเนาะ นี่
อันนี้เงินให้เพิ่นกิน เอาเงินก็อดเอา พ่อก็ยังบ่ได้กินน่ะนะ
<laughs> ครับ โอ้
คันพ่อมีเงินก็กิน คันพ่อมีเงิน ที่ตอนเช้าก็ซื้อคำแหน่จัก 100 หนึ่ง ก็ประมาณไหน
นี่ครับผม โอเคครับ
มาก็นี่ก็ยามมื้อเช้าหนึ่ง เฮาก็มาคลายเครียดเนาะ มา บางเทื่อเฮาเมื่อยนำการทำงานมานี่ เฮาก็มาเบิ่งปูเบิ่งปลา เฮาก็มีความสุข
ครับผม
บางเทื่อก็พอได้ฮ้ายมันนำแหน่ ตัวใดมันสวบหมู่ปลาค่อจังซี้นะ มึงนะว่าซั่น ก็จั่งว่า ก็พอได้พี่น้องกิน เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ขาย ขายจั่งใดพี่น้องมีปากอยู่ พี่น้องเขาก็หลาย พระสงฆ์องค์เจ้าคือว่าเป็นพี่น้องก็คือกัน เป็นพี่น้อง คือว่าเป็นพี่น้องร่วมโลก พี่น้องร่วมชาติ ร่วมศาสนา ก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้อง บ่แม่นพี่เป็นน้อง เฮาเอิ้นกันเป็นพ่อเป็นแม่
ครับผม
เพื่อมันคนเฮาซุมื้อนี่มายืมรากเขาอยู่ซื่อๆ ได้
ครับ
คนซุมื้อนี่
ครับ
บ่ต้องไปคิดหยังหลาย มันทรัพย์ภายนอกบ่ มันมีเป็นพันล้านมันก็ไปนำบ่ได้ เอาทรัพย์ภายใน ลางเทื่อเป็นหยังมา ก็พอได้พี่น้องได้คิดฮอด พอได้พี่น้องสิโตนตัวละ
ครับ
พอได้พี่น้องมาหา คือพ่อนี่บ่ ประวัติพ่อก็เขียนไว้เรียบร้อยเบิดแล้ว
<laughs>
ฮอดประกัน ม้วนหีบมันหยังก็ซื้อไว้เรียบร้อยเบิดแล้ว
อ๋อ
คนเฮาซุมื้อนี้เด็กน้อยเนาะ
ครับ
คือแต่พ่อแต่แม่แต่กี้อายุยืนยืน เพราะว่าหนึ่งเฮาบ่มีสาร เฮาบ่มีสารพิษ
ครับ
บัดนี้คือรุ่นพ่อนี่ รุ่นพ่อรุ่น 50 กว่า บ่ถึง 60 ล่ะ
ครับ
เห็นบอกพวกกันแบบมะมันหลาย แต่ย้อนมะมันหลายก็ย้อนเฮาสารพิษ แต่กี้แต่ก่อนมันสิมี เพราะว่ากินข้าวแต่กี้เฮากินน้ำคะน้าแม่นบ่ล่ะ
ครับ
หาปูหาปลาเฮาก็ยามไต่ ยามมันไถนาแล้งเฮาก็ได้เก็บเลยแหละ ไถนาแล้งเฮาก็ไปหาเก็บ อันยามดำนาเฮาก็เก็บปลาขี้คาดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ซุมื้อนี้ เฮาบ่ได้เลี้ยง บ่ได้กินแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดอยากเฮ็ดให้มันคือธรรมชาติ
ครับ
อยากให้พี่น้องบ่อึดบ่อยาก
ครับผม
เฮ็ดไปสละ ก็ได้พี่น้องได้กิน
เป็นความสุข
ใหญ่ ใจ ถือว่านี่ก็ประมาณ 6-7 เดือนนั่น
ครับ
เพราะว่าแม่พันธุ์มันนั่นก็เหลือจากตึกตัวพุ้น เอามาถิ่มใส่งานนี้นะ
ครับ
ถิ่มมันก็ออกแม่แพร่ลูกมันเองมัน
อิ่มอกอิ่มใจเนาะพ่อเนาะ
ปลาธรรมชาติ ปลาธรรมชาติ ปลาดุก ปลาค่อ ตัวนั้นก็ปลาดุก ปลาดุก ปลาค่อ ปลาจะมาแต่ไสบ่ฮู้เด้ ครับ หม่องใดมีน้ำ หม่องใดมันมี คืออาหารสมบูรณ์มันสิมาแบบคนเฮานี่ล่ะ คนเฮาหม่องใดอุดมสมบูรณ์ก็อยากไปอยู่
แม่นครับ
ปลาคือกัน ก็ว่าบ่อยากให้มา เป็นหยังคือบ่กางด่าง โอ้ย คันกางด่างมันคือเป็นการเลี้ยง มันเป็นการอันนี้ เฮาถือว่าเป็นธรรมชาติไปซะ ก็เลยว่า เนี่ย ผู้ใดก็ผู้ย่านคนลัก เอ้า ลักเขาก็สิลักไปกินตั๊วเนาะ ก็เลยว่า ก็บ่มีเด้ล่ะ มีแต่บอกพี่น้องน่ะนะ มีแต่เขาว่าพ่อ พ่อ โอ้ย พยาบาลมันอยากได้ปลาไปป่น อยากได้ปลาไปแกง อยากได้ปลาไปต้ม ตึกให้ที่จะได้ปลดลงอีกเด้
ครับ
เขาว่าพอแล้ว พอแล้ว เขาว่า อ๋อ เอาไปกินเทื่อหน้า
โอเคครับผม
ก็บ่ค่อยมาหลายปานใด แต่ว่ามันก็
ครับ
มันหนา มันอากาศอันนี้ อากาศประมาณ 4 โมงแลง 5 โมงแลง คันเห็นคนย่าง เห็นงัว เห็นควายย่าง มันสิแล่นนำก้นนะ มันเคย
ครับ
บ้านที่ต้นสาด เฮาบ่มีฮ้ายหลาย เฮาก็เอาห้ำให้งานละถ้วยนะ
ครับ
ปล่อยให้เป็นเลี้ยงห้ำ มันตัวน้อย ตัวใหญ่ก็สิกินไวตัวน้อยดิ้นหลายลูกมัน
ครับ
ลูกมันก็บ่แม่นน้อยๆ เด้เพราะว่าแม่มันก็เป็นพันกว่าแม่เนาะ
ครับ
ก็แล้วแต่มันสิเกิด แล้วแต่มันสิเป็น เพราะว่าเฮาบ่เป็นคิดเป็นพาณิชย์
ครับ โอ้ มามื้อนี้
จั่งหาให้มันกิน
มาหาอีพ่อมื้อนี้ได้ความรู้หลายเลยครับ โอเคครับผม มื้อนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายเลยครับผม
ครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ